จังซี่หัน
เงินไม่มอปก
เอาจังซี่
ฮู้หาหยังก็ฮับเบิดแน่
ฮู้นั่นเสียแล้วตายแล้ว
พื้นฐานฮับเบิดแน่
เห็นนะ
โอ้ย เออ ข้านกับยังผู้งามคือเก่าเด้ยังผู้งามคือเป็นซ่าอยู่เด้
เอ้ยยังนุ่มอยู่
เฮาแล้วเนาะ แล้วก็เฮาหมดแล้ว
สร้างครอบสร้างครัวแล้ว
สร้างครอบสร้างครัวแล้วก็ลืมเฮา
เฮือนหลังนี้จะเป็นเฮือนในบ้านเก่าที่ท่านที่ได้มาพักเช่าอยู่นี้ อันนี้เฮือนในบ้าน บ้านเก่าเพิ่นก็เฮ็ดสวนมันต้นเด้ เอา มันต้นหยังเองอยู่นี่ สบายดี สบายดี ครับป้าเพิ่นนี่ก็สิแม่นคนฮู้จักของท่านอาจารย์บุญคงหั้นเนาะ โดย เขาไปไหนเบิ่งเนาะ หาเพิ่นอยู่ไหน
เรายังเห็นเจ้านี่น่ะ
เห็นอยู่สัตว์เห็นที่ลืมเอามาอีก
เราบ่ลืมบ่เลยยังสองห้าอยู่
นั่นละ
โดย
พ่อแม่เบาพาลาย
โอ้ โดยโดย
แต่กี้เรามาอยู่คอยเก้าดีขึ้นนาสาว
น้าสาว
เข้าโรงเรียนเป็นลูกศิษย์อื่นเนี่ย
โดย
แล้วก็ได้มาอยู่เรือนนี้
โดย
ตะกี้เงินลังน้อย
แก่แล้ว
ก็ยังบ่ได้นั่นดอก
เงิน
บ่ได้เข้าน้ำเพิ่นเรามีแต่เราเนี่ยเข้า
อันนั้นหมู่ลุงหอนจังซี่หัน
เอาจังซี่
ฮู้หาหยังก็ฮับเบิดแน่
ฮู้นั่นเสียแล้วตายแล้ว
พื้นฐานฮับเบิดแน่
ได้เมียได้ลูกได้เต้าพู้นเลยฮะตาย
มีจังซี่หมู่แอะเอาจังซี่หมู่
น้ำยา
อันไอ้นี่ก็ เอ๊ะมันก็อื่น
เผา
ดูจังซี่น่ะ
แล้ว
เออนั่นแหละเออนั่นแหละห้ามเพิ่น
ชื่อมันบ่ฮักพุ่นผู้บ่ฮักนะน่าฮัก
นางบ่ฮักอันติ
ลูกหอยฮักน่ะ
แม่นแม่น
ลุงหอยหัก
มันลูกหลานเขาลุงพ่ออ้วนข้างนอก
แม่น
มันลูกหลานของลุงพ่ออ้วนนั่นแหละมันเสื่อมมันซ้ายทางพ่อเฮานี่
ว่า โอ้
เขาอาแสลงเขานี่นะ
โดยโดย
ดูกันดีตายด่ากันไปไหนแล้ว
แม่นจุ่มใหญ่แหละอยู่บ้านโพนนะ
แม่นแหละ
เพราะมันถึงเนาะเขาก็ลงก็ลืมไปเบิดแล้วเอาจากบ้านเขาไปแล้วก็บ่เห็นโอ้ยเพิ่นมาอยู่บ่ได้อยู่เฮือนสิเฮือ เนาะอยู่ตู้
นั่นไม่มอกนั่น
ไม่โมง
น่ะ ก็เจ้าหยั่วให้เบิ่งอันน่ะชื่ออันน่ะชมพูกับอันน่ะ
นางคัน
นางข้านบ่ผู้หนึ่งเออ
โดยโดย
แต่ ให้เบิ่งอีกเดี๋ยวรู้นางข้านข้าน
อ่ะเบิ่งอีกนี่
นี่เด้เห็นนะ
โอ้ย เออ ข้านกับยังผู้งามคือเก่าเด้ ยังผู้งามคือเป็นสาวอยู่เด้
ยังหนุ่มเด้ ยังหนุ่มอยู่
ยังงามอยู่ว่า ยังหล่ออยู่ว่า
โอ้ เจ้าอันน่ะแต่งงานกับอันน่ะท้าวเส้าบ่
แม่นแน่
โอ้
เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นขึ้นไปเมืองในมื้อนี้น่ะ
บ่อยู่
ขึ้นไปเมือง
เพิ่น ผัวเพิ่นได้กินบำนาญเด้
เวลาเมื่อนั้น
ตอนเป็นนักเรียนก็ นักเรียนเขาเจ้าผู้ใหญ่เด้ ท้าวเส้า ท้าวผู้ ผู้ใหญ่ ท้าวผู้ ผู้ใหญ่กว่าหมู่เลย ท้าวผู้
ท้าวผู้ก็ตายแล้วเด้
โอ้ ตายแล้ว
ก็เอาอันมีนั่นบอกว่า
เอาอีฮองมีนี่ ได้ตายได้หลายปีแล้วก็เนาะ 4-5 ปีแล้วติ
เอานางทองมีหั้นแหละ เป็นมะไข่ลัง
เป็นมะไข่ลัง เป็นตับ
โอ้
มาน้ำท่วมมะไข่ลัง
แล้วเอื้อยของท้าวผู้ สมภูนั้น
หนีไปพุ้นเด้ หลานฮาโล
หนีแล้ว
หนีไปเฮือน
โอ้ย
หลานฮาโล หลานไห้
บ่ทันได้เว้านำ หนีแล้วเนาะ
บ่ได้ไปหยังหรอก อยู่นำหลาน หลานเข้าโรงเรียน หลานน้อยสองคน แม่เขาก็บ่อยู่
นั่นนางชมพู่นั่น
เฮาแล้วเนาะ ผู้ใดก็เฮาเบิดแล้ว
สร้างครอบสร้างครัวแล้ว
สร้างครอบสร้างครัวแล้วก็เริ่มเฮาเบิดแล้ว
ได้ลูกได้หลานแล้วนี่ว่า
ได้ลูกจักคนแล้วว่า
ได้ลูกจักคน
โอ้ ได้ลูกได้หลานหมดแล้วติ
เขาก็เอาหลายคือ
นี่ก็ได้หลานแล้ว
เยอะอีกแล้ว
ได้หลานสองคน
ลูกศิษย์ยังบ่มาครบเลย ยังสองสาม
เพิ่นเห็นมานะ
เขาบ่อยู่บ้าน
เดี๋ยวนี้เป็นโพนสักแล้ว
เอาเพิ่นมาอยู่ให้บ่สนิทแล้ว มาอยู่
จื่อเราได้บ่
จื่อได้บ่ ตอนนั้น อันอาเจ้ามาสอนโรงเรียนอยู่นี้ ข้อยยังเป็นจั่วอยู่
อยู่ไสยะ
อยู่ไสยะ
เป็นจั่ว
เป็นจั่ว
เจ้าก็จื่อแล้วเนี่ย
เอาไปจื่อแหละ เห็นดำน้อยเนาะ
แม่เอา เฮาก็ตายเบิดละเด้
ພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າກໍຕາຍໄປແລ້ວ ຍັງແຕ່ນາງຈັນນີ້ແຫຼະ.
ຍັງແຕ່ລູກສາວ
ນາງຈັນກໍມີລູກສອງຄົນ ຜູ້ຍິງເບິດ.
ຫຼານ.
ມັນຫຼານ ໄດ້ຫຼານສອງຄົນ.
ຂ້ອຍໄດ້ລູກເຈັດແປດຄົນ.
ໄດ້ລູກເຈັດແປດຄົນນຳກັນ.
ໂອ້ ຫຼາຍເນາະ. ຫຼາຍ ຫຼາຍ.
ໂອ້ ຕອນນັ້ນໂຄງການລູກຫ່າງບໍ່ມີເດ້.
ໂຄງການລູກຫ່າງ
ບໍ່ມີ ເພິ່ນກໍໝ່ຳເອົາ ໝ່ຳເອົາ ແລ້ວກໍຮອດຂວບ ຮອດຂວບແລ້ວກໍແມ່ນ ຮອດຂວບປີແລ້ວກໍນັ້ນ 2 ປີສັບສອງລູກເນາະ ນະ. ດຽວນີ້ແຮກໍບໍ່ມີແລ້ວ ເບິດແລ້ວ ສຸດແລ້ວ.
ເຖົ້າແລ້ວເດ້.
ເຖົ້າແລ້ວເດ້. ແມ່ເຖົ້າກໍເສຍຊີວິດ. ແມ່ກໍເສຍ
ແມ່ກໍເສຍແລ້ວ.
ເສຍເບິດແລ້ວ ຍັງແຕ່ລູກສາວ.
ເສຍໝົດແລ້ວ.
ເສຍໝົດແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ເນາະເລີຍ.
ຍັງແຕ່ນາງຈັນນີ້. ອ້າວ ລູກມາຟັງເດ້.
ວ່ານຳກັນເນາະ 40 ປາຍປີແລ້ວເດ້. ນີ້ຈັນກໍໄດ້.
ໂອ້ຍ ອີໜ້ອຍ
ຢູ່ດີມີແຮງກໍດີໃຈນຳແລ້ວ.
ຢູ່ດີມີແຮງ.
ນາງຈັນລາວກໍຄ້າຍໆ ເບິ່ງກໍຄ້າຍໆຄືຫຍັງນ້ອຍ <laughs> ຄືໜ້າຍັງຈື່ຢູ່.
ໂອ້ ກໍຍັງຫຼໍ່ກວ່າຜົວເລີຍ.
ໜ້າກໍຊິຈື່ຢູ່. ໜ້າຄືຍັງນ້ອຍຢູ່.
ແມ່ນແຫຼະ ແມ່ນແຫຼະ.
ຄືເຫັນນັ້ນ ໜ້າອາຍ ໜ້າອາຍ ແລ້ວກໍນັ່ງຂາເຮັດຂາແຂນອອກສອງຂ້າງເລີຍ. ໂອ້ຍ
ນັ່ງປີນກົບນັ້ນແຫຼະ. ຄືເຂົາເອີ້ນນັ່ງ
ນັ່ງປີນກົບ.
ກໍຍັງຈື່ໄດ້.
ມາດຽວນີ້ກໍຢາກເຮັດຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ຢາກເຮັດຄືເກົ່າ.
ນາງກໍຢາກເຮັດຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ຫຼາຍກໍເວົ້າບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ຄັນຊິເວົ້າແລ້ວ ຫາຄຳແປ້ງນ້ຳແດງແລ້ວຍັງຫຼໍ່ຢູ່ກ່ອນນະ.
ນີ້ແມ່ນວັດເກົ່າເນາະ.
ວັດເກົ່າຂອງຢູ່ກາງເຄິງ.
ໂອ້ ໂດຍ.
ແລ້ວເຂົາມາຫັ້ນຢູ່ ແລ້ວເຂົາປຸກຢູ່ນີ້ເຮືອນເກົ່າ ແລ້ວເຂົາມ້າງຫຼັກຫຍັງຫັ້ນ ເພິ່ນເຜົາໂຮງຮຽນອິດຜູ້ສອນຢູ່ພຸ້ນ.
ວັດນີ້ຫັ້ນ ເປີດປ່ອຍໃໝ່ ຕອນຜູ້ຄຳພຸນມາສອນ ແລ້ວກໍມາຫາອາຈານບຸນຄົງແຫຼະ.
ວັດເກົ່າລະມາໂຮງຮຽນກໍຢູ່ນີ້ເລີຍເນາະ.
ໂຮງຮຽນຢູ່ກອງຫຼັງວັດນີ້ ເພາະວ່າ ตรงล่างของเขาหลอดใดนี่
โดย
แต่หัวคู่
แล้วก็หักแบกค้าง
หัวคู่อยู่ต่ำ
หายบ่ได้เนาะ
มันก็ลำบากแด่ช่วงนั้นน่ะเนาะ มันหนึ่งก็มีเสิกมีเสือแด่เนาะ
มีเสิกนี่เขายึดอำนาจมาอยู่ดิ
โดย
ยาก ทางศัตรูก็วุ่นพักกินนะ วุ่นแล้วก็ย้ายไปปลูกหั้นแล้วก็
ย้ายไปปั่นหั้น
เอาไม้มาฝังเนาะ แล้วก็กันเลื่อยไม้มาเฮ็ดโต๊ะ เป็นชั้นเป็นชั้นนั่งเลยนะ
โอ้
เล็กป่า
โอ้ มีปลาหลายบ่
หลาย
โอ้ วังสะงวนแม่นบ่
สะงวนวัด
โอ้ บ้านจะอันนั้นเด้เนาะ จะกินบ่ได้เด้เนาะ
บ่ กินบ่ได้ดีๆ เลย โอ้ น้ำเล็กตึ้งเนาะ
ตึ้งอยู่ ฝนตกหลาย
โอ้ ฝนตกเด้ นี่เห็นปลาอยู่นี่ นี่
ปลาให้บ่เว้าเลย
โอ้ ตัวบักใหญ่นี่นะ โอ้ ปลานิลเนาะ
ปลาใน ปลาปาก
ปลา
ปลาอันนั้นน่ะ ปลากินหญ้า ปลา
นี่ ยาว ออกมานี่
นี่ ครึ่งหนึ่งข้างหนังมัน
ปลานิล หางแดง
โอ้ โดย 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 คือว่าเว้ากันได้เนาะ อยู่เขตนี้นะ คุมกันได้อยู่
เต็มเลย บ่เว้าแหละ เรือวังเลยนะ เป็นชั้น เป็นชั้น มันเหมือนไง
บ้าน
มันก็มี
วังสะงวนของวัดเนาะ ของวัดของบ้าน วังบวช เอิ้นว่าวังบวช โอ้ นี่ ดู ปลาตัวบักใหญ่นี่
ที่เพิ่นก็มาเบิ่งมา มันใส่เกมเพิ่มมากับปลาอย่างหลาย หลายแบบนี้แหละ
โดย สมัยแต่กี้แม่นพ่อบุญคง อาจารย์บุญคง หรือว่าครูบุญคงนี่เพิ่นเคยได้มาสอนอยู่สถานที่แห่งนี้นี้ เอิ้นว่าวัด เป็นวัดเก่า แต่ว่าเพิ่นจะม้างไปแล้ว มีแต่เพิ่นเฮ็ดข้ามใส่ไว้ เฮ็ดแต่ละปีในช่วงเฮืออยู่นี้บ่ โอ้ แต่ละปีในช่วงเฮืออยู่นี้เนาะ
กรรมการก็อยู่หั่น ผู้ใดผู้ใดบ่ได้ก็ฮู้แล้ว
โอ้ โดย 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 โดย
แล้วก็คนชมนี่ แขกผู้ใหญ่เพิ่นก็นั่งอยู่นี่
โดย
แล้วก็คนชมก็แล่นฝั่งนั้นฝั่งนี้
โดย โดย โอ้ จะมีต้นซำซาใหญ่ๆ เนาะ ฮักษาไว้ต้นซำซา
บ่มีเหือซำซาเนี่ย
โอ้ บ่มีเทื่อ
กกไฮอยู่หั่น หักแล้วกกไฮ
โดย แล้วจะปะไว้เดินกว้างๆ ไว้นี้เนาะ
เป็นเดินรวม
ຊັ້ນພາລະກິດຂອງບ່າວເສິກມາມື້ນີ້ກະຖືວ່າສຳເລັດ ສຳເລັດ ໄດ້ມາຫາພີ່ຫານ້ອງ ຖືວ່າລະຫວ່າງພີ່ນ້ອງຢູ່ສະຫະລັດອາເມລິກາກັບຢູ່ລາວ ຖືວ່າເພິ່ນໄດ້ພົບໜ້າພໍ້ຕາ ຫຼືວ່າໄດ້ສົນທະນາກັນທາງໄກທາງໂທລະສັບເນາະ ເພິ່ນກະດີໃຈແຫຼະ ທາງຝັ່ງລາວ ພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວເພິ່ນກະດີໃຈຈົນນ້ຳຕາຊຶມ ນ້ຳຕາອອກເນາະ ຄວາມດີໃຈ. ຊັ້ນຄລິບນີ້ກະມາຮອດນີ້ກະໝົດພຽງເທົ່ານີ້. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຊ່ອງວິຖີຊາວບ້ານ ເພື່ອຈະໄດ້ເຮັດຄລິບໃໝ່ໆໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເຫັນ. ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ.